มา ใช้เขี่ยที่เอาละปะแล
โอ้
ว
้
เห็ดแดง
แดงจังเลยโอ้ยเด็กดอกเดียว
เขี่ยเขี่ยหลายๆเขี่ย เขี่ยใบไม้อะไรเออเขี่ยแรงๆเขี่ยแรงๆไม่ต้องกลัวมันเจ็บเอา
อันเดียว
นั่น
อุ้ย
มีนั่นเขี่ยเขี่ยไป
เห็ดอะไรไม่รู้อะ
ได้
แต่ว่าเห็ดนี้ก็
สวยอ่ะ
สวยนะ
เขี่ยเขี่ยเอาไปวางตรงนั้นเดี๋ยวให้แม่นินดู ว่ากินได้ไหมอ่ะดึงก็ได้ใช้มือดึงเลย เอาละแอนแอนแอนได้แล้วหนึ่งดอกนี่เห็ดแดง ปัดโทโท
เห็ดผึ้ง
ซับในดิน มาเก็บเห็ดครับป่า บ่อทึบนะครับเห็ดกำลังออกฝนตกมาพอนะครับ ใครจะสายตาดีกว่ากันก็ดูที่เห็ดนี่แหละใครจะ หาเห็ดบะจ้างก็บ่ฮู้จะไปห้องเพลงอย่างไรครับเนี่ยได้ได้ครับ บ่ถึงสิบนาทีได้หนึ่งตะกร้า หาดนี่
ตาดีจังเลย
นั่น
<laughs>
เอาละเห็ดหาด อยู่ลายพุ่นตัวเนอ
ใช่ ริมขอนนี่ก็มี
นั่นเห็ดหาดโอเค
นี่แหละไอ้ฝนดอกอย่างนี้แหละกินได้
นั่นเห็ดหาดแหละ
อร่อยมันมียางนะ
โอ้ไหน
แต่มันนึ่งอร่อย
เต็มตะกร้าแล้วเต็มตะกร้าแล้วดี
ค่ะ <laughs> นกยุงเห็ดผึ้งหางนกยุง
เจอละเห็ดผึ้งหางนกยุง ดอก ปาดเถอะเออคุณมามาดูเห็ดผึ้งหางนกยุงมา จะได้รู้ว่าสวยขนาดไหน
สามดอกเรียงกันเลย
เห็ดผึ้งหางนกยุงนั่น ปาดโถโถม่วนอกม่วนใจเข้าปงป่าไม้ ดงหนา
เห็ดอะไรไม่รู้ขาวๆนี่
อ่ะ
ไม่เห็นแล้วโงกหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย
อันนี้เป็นห้องเห็ดหางนกยุงเนาะ
ใช่
เกิดอย่างเงี้ย
อ่า
โอ้ไหนเอาทางไหน
อ่า อ่า
นั่นแหม่สองดอกน่ะแหม่ป่าเหลืองๆนั่นแหม่ นั่นเอาเหรอเอาทางไหน
อ่าเอาตรงนู้นก็ได้ เอาตะกร้าวางก่อนมีด
โอ้
โทษอันนี้มวยอาชีพเนอ
โทษโทษโทษ
อาชีพหาเห็ดเอาหน้ามันน้ำพร้อม
โอ้
เห็ดเหลือง
โอ้ทำไมตาดีจังเลยอ่ะ
นั่นอ่ะช้อน
อืมทำอย่างนี้เหรอ
เห็ดเหลืองยังไงก็ได้เอาเตียนาเอามีดพัดโตมาเนอะ
เหรอ
<laughs> อ่า
โอ้โห
คนเก็บฮัด เห็ดใหม่ก็เหมือนไก่ฮัดขันเอาไวๆ
เดี๋ยวสิ
อ่า
เดี๋ยวคนมาจ้าง โอเคโอเค
อ่า
โอ้ยสวยจังเลย
อ่า
โอ้
คนใดก็ดีใจ
ทำไมค่อยหาไม่เจอสักดอกเลยิอะ
คนบ่ใดก็เด นโละใหม่
ทำไมอะไม่
ป่าไม้
ยังไม่ได้สักดอกเลยอะ
อ่ะ เอาไว้ มาตอนนี้แถม
โอ้
ไวๆ อ่ะ
ไข่มัน
เอาตรงนี้อีกลูกหนึ่งมาโทษโหวันนี้
ดูดูด
วันูดี นะ
โอ
ครับ
้
รางวัลของคนขยัน้
โอ
นะครับได้ทั้งนั้นหาเห็ด
เกิดมามาเด้อกว่าเด้อเด้อ
นั่น นั่น
โอ
เสียง้ก้องภูเขาหาเห็ดนี่บทเพลงแห่งภูเขาเริ่มแล้ว
ย เห็นรอยเขาเอาอยู่นี่
เก็บนี่ไงมา เห็ดแดง หนึ่งดอกเอาละ
โอ้โดโดโด
อันนี้ก็ถือว่าสวย เห็ดแดง ลองเขี่ยไปอาจจะมี เอาแทง
โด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 
เอาเลย เดี๋ยวจะเอาดอกใหม่โอเค
โอ้โห โอเค
ได้ ได้ เต็มตะกร้าแล้ว
นี่เรามาดอยเดียวเอง
นั่น
ดอยที่เรารถจอดรถ
นี่ปัดททนี่นักหาเห็ดไอ้น่ะพานหาเห็ดน่ะปีแล้วได้เป็นลำรถยนต์พุ่น นะเนาะ ปัดโทวันนี้พานเก่ายังบ่เต็มตะกร้าเตือ
มันไม่ร้อนตรงเนี้ย
เออมันต้องอากาศร้อนเห็ดถึงจะออก
มามามาขึ้นมาบนนี้เลย
ไป หน้าไป ไปเถอะนะแม่ไปไปเที่ยวตามใจ ของเจ้า
ที่ร้อนๆเนี่ยจะมีเห็ด
พี่เนี่ยจะขอเป็นเงาจะเที่ยวคอยเฝ้าคอยมองนาลาดานดานแตนแต่แต่แต่ตันตะตะดันตันตันตะตะดันตันตัน เห็นหญ้าเขียวเขียวพี่เดินโลดเลี้ยวตามน้องตามเที่ยวมอง
มาเลยมาเลยตรงนี้มันป่าเยอะมัน
แม่นา โอ้ ละเหนือป้าโทมวนโลกเก็บเห็ดเนาะ ได้บ่ได้บ่ว่า
อ่า
เอาม่วนไว้ก่อน
แล้วก็เดินไปอย่างนี้แหละเดิน
เออนะครับระวังคนหายกันแล้วกัน ส่วนมากแม่ก้าเก็บเห็ดนะครับเขาจะใช้เสื้อสีแดง เหตุผลว่าจะได้ใส่เสื้อสีแดง มันจะได้หันกันทีที นะครับในกรณีมันหลง นั่น บางคนก็ได้เต็มลำรถแล้วบางคนก็ได้เต็มตะกร้า
ไปอยู่ป่าเพื่อมันยุงเยอะ
บางคนก็บ่ได้สักหน่วย บ่ว่ากัน
ใส่ก็ตะลีไปด้วยค่ะเตรียม
นะครับขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้าป่าเจ้าเขา ลูกหลานมาถ่ายคลิปไว้ เพื่อจะให้ลูกให้หลานเยาวชนได้พอได้ก้อย ใจเวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ขอช่วย ปกปักรักษาจิมบ่ได้ลบหลู่โดยประการใดๆทั้งสิ้น ทำให้คลิปสนุกสนาน คุณงามความดี นะครับ เจ้าป่าเจ้าเขาเทพดาอารักษ์ ที่ได้เอื้อเอ็นดูมนุษย์ คือ พืชพันธุ์ธัญญาหารที่อุดมสมบูรณ์ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามทางรายการบ่านวยกั๊กด้วยนะครับผม เข้ามาในป่าโปร่งแล้วนะครับ แสงแดดมีแล้ว ถ่าย เข้าปงป่าไม้ ขีลี เข้าคอน ปาดโท หันล่ะ มาเอออ่ะเซ็ตค่อยก็ได้เอา ซ้ำเป็นดอยดง แวดวงห่อหุ้ม
เห็นละโงกเออเห็นละโงกเห็นโค้งมาค่ะ
ปาแล้วโดยความดีอกดีใจเอาน้ำมันหมานย้อนกับไอ้ขวดน้ำเนี่ยนะ หมานย้อนขวดน้ำเอาขวดน้ำหนีไปไกลๆเออเอา
พาคนมาเด้อ โอ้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 โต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 
เอาละ เห็ดละโงกนะ เป็นเห็ดสำหรับ อาหารมื้อเย็นนี่ สำหรับเจ้านี้ได้ของงามหมดของคัดนะของคัด
โอ้โอ้
นานนะครับเต็มตะกร้า
โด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 
เห็ดละโงกนะขอบคุณ นะผู้เอื้อเฟื้อ อ้าว
อ่ะ อย่ามาหาร้อยกันอีกเด้อบัดนี้
อ่าสำหรับเจ้านี่ได้ละ ไหนพอละงามแจ้งามป่ะ
ละโงกน้อยละโงกน้อย
ละโงกน้อยก็งามอยู่
ละโงกน้อย
ละโงกน้อยก็งามอยู่นะ ลำ อาหารลำอาหารอร่อย
ละโงกน้อย
อ่าม่วนครับม่วน
ละโงกน้อยละโงกน้อย
ละโงกน้อยอ๋อเอาน้องฝนมาเอา
ละโงกน้อย
อ่ะ ดู
แอบ
อ่านะครับ
เนี่ยมันชอบขึ้นอยู่โคนอย่างเงี้ย
เออ
โคนต้นอย่างเงี้ย
เออ
เออละโงกเนี่ย
จริงเหรอ
นั่น
นี่ไงก็มันขึ้นอยู่เนี่ย
โอเค
ลุงก็เจอต้นอย่างเงี้ยแหละ
งาม เห็ดแดง
เด็ด
อันนี้คนเหยียบหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มันแก่แล้ว
เออเอาเอาตัวนี้เอาในดิน ในดินเห็ดอยู่ในดิน
เห็ดแดงเห็ดแดง
อ่ะ
เห็ดอุ้ย
ม่วนแต่วันนี้ม่วนปะ
เด้อ
เนาะ ตดตดตดคนบ่เคยเก็บเห็ด ก็ได้เห็ด
โอ้โหจักดอก
รางวัล อ่ะ
ไอ้ตุ้มตุ้มอย่ามาหาทางนี้นะ เบา ย
เอาใบไม้ออก เอามีดช้อนลงไป
ดูดู
อ่า มีอันเดียวเนี่ย
ดู
อ่า
ดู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 
รางวัลความขยันเห็ด ละโงก ละโงกบ้านนาลำอร่อย อ่านะครับ กล้วยไม้หวาย นะครับ อ่า ป่าทำให้เกิดความสวยงาม มีเวลาว่างเชิญนะครับใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ชวนลูกชวนหลาน แอวป่านะครับไม่มีพิษมีภัย มีแต่ได้กับได้นะครับเก็บเห็ดถ้าไม่ได้ก็คือเราได้ที่ว่าไม่รู้ว่าเห็ดอยู่ตรงไหน แต่ถ้าได้ก็จะมาเน็ตขนาด ต้องระวังนะครับในเห็ดนี่ชนมากไปอยู่ปื้นใบเนาะปื้นใบแห้ง
อืมนี่
นะครับอ่ะเคลียร์ดู
อุ้ยมีเห็ด
อ่ะ
เห็ด
ไวๆนะครับ อ่ะอันนี้เห็ดอันอย่างนี้
โอ้โห เห็ดละโงก
เห็ดละโงกเหลืองกำลังงามเนี่ยนะครับเห็ดละโงกเหลือง อืม เดี๋ยวเอาละเห็ดละโงกเหลือง นะได้ทีละนิดทีละหน่อย เต็มตะกร้าแล้วนะครับเออนี่ เอาดอกที่สองยิบเลยนานปัดเท่าเดียวก่อนเนอเอียงกันไว้ก่อนเอาละ ที่หนึ่งนะครับตะโรยามยามละครับแม่นิน เป็นคนหัดให้
โอ้เห็ด
ได้
เห็ดเห็ดหน้าแหละ
อ๋อเอาแทง โอเค
โอ้โหสวยมาก
เอาละ
สวยมากเลย
เอาละ สวยนะครับเห็ดแดง เห็ดแดง กินไม่ได้มั้งเห็ดนี่
ได้
เปล่าเนี่ย
เออนั่นกินไม่ได้หรอเนี่ย
ไม่ได้ก็ไม่เอานะครับเอาละ
เห็ดแดง
ขอบคุณจากผมทางรายการบ่านวยกั๊กนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง กดติดตามให้แก่ทางรายการบ่านวยกั๊กด้วยครับผม จับเป็นอย่างนี้ ถืออันนี้โชว์หน่อย เออนั่นมา ขอบคุณครับ ขอบคุณอ่าวางตรงหน้า โชว์กับมืออ่าเงยหน้าขึ้นยก เอาละครับขอบคุณขอได้รับขอบคุณจากทางรายการบ่านวยกั๊กนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณ